สวัสดีภาคบ่ายนะคะ ค่ะวิทยากรฝ่ายไทยที่จะมานำเสนอในท่านแรกในภาคบ่ายนี้นะคะ ท่านเคยเป็นนักข่าวประจำกระทรวงการต่างประเทศ ท่านมีความสามารถสื่อสารได้อย่างน้อยถึงห้าภาษาด้วยกัน ทั้งภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เวียดนาม และกัมพูชา ท่านเกาะติดและวิเคราะห์สถานการณ์ในอาเซียนและจีนมานาน และท่านได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้นำประเทศที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานาธิบดีสหรัฐ ฝรั่งเศส อินเดีย เกาหลี อินโดนีเซีย เป็นต้น ท่านเดินทางไปหลายประเทศ ทำงานร่วมกับประเทศต่างๆนะคะ ท่านยังเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงของไทยท่านหนึ่ง ท่านเคยเป็นอดีตบรรณาธิการของเมียนมาไทมส์และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ The Nation ปัจจุบันท่านเป็นนักวิจัยอาวุโส ของสถาบัน การศึกษาความมั่นคงและนานาชาติ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านก็ผู้นี้คือคุณกวีจงกิจถาวร ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านแล้วก็วันนี้ ผมยินดีมากเพราะว่าได้เจอทั้ง เพื่อนเก่า ที่ทั้งอยู่เคยอยู่อาเซียนแล้วก็ นักวิชาการ แล้วก็รวมทั้งทูต จีนประจำไทยมาก่อนนะครับ ในวันนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาตอนบ่ายนะครับ หลายคนอาจจะทานอาหารมาแล้วอาจจะง่วงนอนนะครับผมจะพยายาม พูดถึงความสัมพันธ์ยุคใหม่ของไทยกับจีนนะครับ มีภาพประกอบแล้วก็ ผมจะพูดให้มันสนุกสนุกนะครับแต่ ผมจะแฝง ข้อคิดเอาไว้นะครับเนื่องจากว่า ความสัมพันธ์ไทยจีนสำคัญมากนะครับและจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นต้นแบบ นะครับผมใช้คำว่า ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นต้นแบบของจีนกับอาเซียนนะครับฉะนั้น ผมจึงใช้ คำว่า rejuvenating นะครับ ผมสไลด์ผมเนี่ย PowerPoint จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ผมจะพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ฉะนั้นความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วเนี่ย เหมือนกับทุเรียนนะครับ กินแล้วก็อร่อยหอมนะครับแล้วก็เราต้องขอบใจประเทศจีนด้วยเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวตั้งแต่ปี สองพัน นะครับสิบสี่ ที่สามารถส่งทุเรียนสดนะครับเข้าไปขายในประเทศจีนได้นะครับ แล้วก็ทุเรียนทุกคนก็รู้นะครับว่าเอ่อมันหอมแล้วก็อร่อย แต่ถ้าเราจับไม่เป็นนะครับหนามมันจะตำมือเอานะครับฉะนั้น มีความจำเป็นมากที่จะต้องเข้าใจความสัมพันธ์ไทยจีนที่แท้จริงคือเข้าใจไทยแบบคนไทยเข้าใจจีนแบบคนจีนครับ นี่เป็นภาพ นี่เป็นภาพที่ผมให้เลยนะครับตามจริงแล้ว ผมเนี่ย PowerPoint แผ่นนี้เนี่ยแผ่นเดียวก็พอแล้ว ที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ไทยกับจีนนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์ไทยของจีนเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบสามเหลี่ยม ผมภาวนานะครับ ในวันนี้ว่าเมื่อความสัมพันธ์ไทยครบห้าสิบปีในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบห้าเหลี่ยมนะครับ แต่ให้ดูไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า ทำไม ผมถึงพูดแบบนี้นะครับแล้วมันมีความสำคัญมากว่า ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยผมไม่ห่วงเลยนะครับ ความสัมพันธ์ทางด้านการค้าเพราะว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ทางด้านความมั่นคงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ทางด้านความร่วมมือ ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเอ่อเกี่ยวกับ อี วี นะครับความสัมพันธ์ทุกๆด้านนะครับจะดีเลิศ สำหรับผมวันนี้เนี่ยผมเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียว คือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนโดยเฉพาะประชาชนคนหนุ่มสาวนะครับ ขอ สไลด์ต่อไปครับไอ้นี้เป็นความหลังนะครับ ตอนที่ท่าน คึกฤทธิ์ไปเยือนจีน แอบเอาของขวัญไปนะครับ เป็นเป็นนายกคนเดียวที่แอบเอาทุเรียน ขึ้นไปบนเครื่องบินได้ใครเอาทุเรียนขึ้นเครื่องบินเนี่ยถูกจับนะครับถูกไล่ออกเลยนะครับตอนนั้นผมดูเอกสารในอาข่ายของกระทรวงต่างประเทศเอาทุเรียนไปสองร้อยลูกนะครับรวมทั้งบุหรี่สามิตรหลายคนคงลืมไปแล้วคนไทยแล้วก็มีกล้วยไม้รวมทั้ง เบียร์สิงห์นะครับ ขอภาพต่อไป ตอนที่ท่านเหมาเนี่ยได้เจอกับท่านคึกฤทธิ์เนี่ย ฝ่ายไทยบอกว่า มีการตบมือไม่ทราบเขานับกันยังไงนะครับถึง สองหมื่น ครั้งแล้วก็ shake hand กันแบบ แบบอย่างดีใจมากเลยเช็คแบบ ตื่นเต้นมากถึงแปดร้อยครั้ง นะครับฉะนั้นนี่อยู่ในประวัติศาสตร์ไทยนะครับ สไลด์ต่อไป สี่สิบเจ็ด ปีต่อมา สไลด์ต่อไป นี่คือของขวัญนะครับที่ประเทศจีนให้ไทยแต่กำลัง ทำอยู่ คืบหน้าอยู่ แบบ มีท่าทาง <laughs> ต้องใช้คำว่ามีท่าทางนะครับ กำลัง ใช้เวลานะครับเป็น work in progress นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือภาพนี้ครับ Lost in Thailand นะครับเป็นภาพ ภาษาจีนเรียกว่า ไทชูนะครับ ซึ่งทำให้ประเทศไทยเป็นที่โปรดปรานของคนจีนมาเที่ยวกัน นะครับแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมา สิ่งนี้เกิดขึ้นครับขอสไลด์ต่อไป ระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย ประชาชนชาวจีนเนี่ยมาเยือนประเทศไทยเกือบ สิบ ล้านคนต่อปีนะครับตามจริงแล้วปี สองพันสิบหก เนี่ยถึง สิบเอ็ด ล้านคน นะครับต่อปีนะครับ ฉะนั้นต่อไปครับสไลด์ต่อไปต่อวันนี่ วันละ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก คนซึ่งเป็นการปฏิสัมพันธ์มากที่สุดระหว่างคนจีนกับคนไทย ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการจะเห็นเมื่อความสัมพันธ์ครบ ห้าสิบ ปีก็คือว่าการพบปะกันแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากกว่า ผ่าน immigration ปั๊มตา นั่งรถทัวร์ กินอาหาร ไปวัดพระแก้ว ไปวัด ตลาดน้ำ เสร็จแล้วกลับบ้าน นะครับอันนี้เก็บไว้เป็นข้อคิดนะครับว่า มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำกันได้ให้ประชาชนต่อประชาชนที่เจอกันเนี่ยวันละ สามหมื่น กว่าคนเนี่ยให้มีความยั่งยืนเพิ่มความเข้าใจความตระหนักรู้ซึ่งกันและกันให้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้คนไทยความรู้เกี่ยวกับจีนนะครับถือว่าน้อยมากๆน่าเสียดายมากครับ อันนี้ผมต้องการให้ดูว่าของที่คนไทยเนี่ยต้องการ ทูตวิบูลย์อยู่ที่นี่เนี่ย ต้องรับฝากซื้ออยู่เสมอใช่ไหมครับ <laughs> นะครับตอนนี้ประเทศไทยทำเองแล้วนะครับ ผิวขาวใช่ไหมฮะ white skin นะครับ คนจีนเนี่ยเวลามาเมืองไทยก็ผัดกันซื้อ อขอสไลด์ต่อไป นี่สิครับ พวกท่านทราบหรือเปล่า ว่าประเทศจีนเนี่ย มีอิทธิพลมากต่อพละกำลังของนักการเมืองไทยนะครับฉะนั้นเนี่ย ถั่งเช่านะครับเป็นที่โปรดปรานมากสำหรับคนไทยนะครับเวลาไปจีนเนี่ยฝากซื้อนะครับและบางทีเนี่ยคนจีนมาเมืองไทยนะครับต้องมา เป็นของขวัญนะครับถั่งเช่าตามจริงแล้ว สามารถหาได้ในแถวเทือกเขาหิมาลัยนะครับอย่างยกตัวอย่าง เนปาลแล้วก็ทางเหนือของอินเดียปรากฏว่า ขายดีมากครับ ขอสไลด์ต่อไป นี่คือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะครับ ท่านทูต อาจจะงงๆว่า Butterfly Amulet เนี่ย เป็นอย่างไรมีราคามากนะครับในเมืองจีนนะครับ ราคาเนี่ย ราคาเช่านะครับ ในเมืองไทยนะครับเวลา รับซื้อ พระเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเช่าไม่ได้ใช้คำว่าซื้อนะครับแต่ลองดูสิครับ พระที่เป็นรูป ผีเสื้อเนี่ยคนไทยเองไม่เคยเห็นเลย พี่เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าในเมืองจีนนะครับมีวางขายตาม ห้าง ใหญ่ๆนะครับในราคา สองพัน ถึง สามพัน หยวน นะครับเห็นแล้วก็น่าตกใจนะครับ แล้วก็มีทัวร์บางคนนะครับมาเมืองไทยมีพระอาจารย์ อยู่แถวสระบุรีผมเองไม่รู้จักหรอกครับผมถามคนไทยคนไทยก็ไม่รู้จักแต่คนจีนรู้ว่า ไปที่ไหนดีนะครับขอสไลด์ต่อไป นี่ยกตัวอย่างนะครับว่าคนไทยเอาใจคนจีนนะครับคือพยายามมีภาพนะครับเป็น แปลกๆนะครับในกรณีนี้อันนี้อยู่ทาง ภาคเหนือนะครับภาพต่อไปนะครับ ทุกคนรู้นะครับคืออาจารย์เฉลิมเป็นคนสร้างแล้วเป็นวัดพระเป็นวัดสีเขียวเป็นที่ชื่นชมของคนจีนนะครับแล้วก็มากันวันละหลายๆพันคนนะครับ ภาพต่อไป ท่านเชื่อไหม ในประเทศจีนปลากัดคู่นี้เนี่ยราคาหนึ่งร้อยสิบดอลลาร์ นี่คือสิ่งที่ เมืองไทยให้กับคนจีน ปลากัดสีสวยนะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบดอลลาร์รูปนี้ผมถ่ายมาจาก ถ่ายมาจากเมืองจีนเลยครับ ผมเดินอยู่ผมยังตกใจเลยนะครับเห็นข้างทางว่ามีขายภาพต่อไปนะครับ กระเป๋าทุกคนทราบใช่ไหมครับว่านารยาคนจีนชอบของสิ่งที่ถักจากมือแต่ปรากฏว่าคนไทยจะไม่ซื้อ ใช่ไหมครับจะไม่เห็นคนไทยถือเลยแต่นั้นนารยาเนี่ยจะเต็มไปด้วยคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีนะครับภาพต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งนั้นสิ่งที่ประเทศไทยก็ให้กับประเทศจีนนะครับสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรทราบไหมครับตอนนี้จีนเนี่ยมีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สามารถแปลโดยอัตโนมัติมีความถูกต้องถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก่งมากๆนะครับฉะนั้น คนยิ่งดูซีรีส์ไทยใหญ่เลยนะครับ ผมมีความลับจะบอกนะครับขอภาพกลับผมมีความลับจะบอกก่อนนะครับว่าในช่วงที่ รัฐบาลเกาหลีหรือหนังซีรีส์เกาหลีเข้าจีนไม่ได้เนี่ย บริษัททำซีรีส์ไทยดีใจมากๆเลยเขาบอกว่าอยากให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป นะครับเพราะว่าจะได้นำซีรีส์เข้าไปยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นของอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับทำให้ง่ายแล้วก็ภาษานี่ไม่เป็นปัญหาอย่างที่บอกประเทศจีนเป็นประเทศเดียวที่สามารถสร้าง เอ ไอ แปลภาษา ได้ความถูกต้องนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพต่อไป หลายคนมักจะพูดถึงไอดอลของเกาหลีไทยในเกาหลีลาลีซ่าแต่หารู้ไหมว่า ในประเทศจีนเราก็มีไอดอลเหมือนกันมีมี่ลีคนนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่มี follower เนี่ยเป็นล้านคน นะครับฉะนั้น ความสัมพันธ์เนี่ย ของไทยระหว่างคนไทยกับคนจีนเนี่ย มันเป็นเฉพาะด้าน เป็นทางด้านความบันเทิงเป็นด้านการกินทุเรียนเป็นด้านอาหารโอเคภาพต่อไป อันนี้เป็นภาพ ซึ่งคนไทยไม่พอใจเพราะว่า มีคนต่างชาติเนี่ยมาแย่งงานเขา มีทั้งคนรัสเซียมีทั้งคนกัมพูชามีทั้งคนจีนคนรัสเซียเนี่ยเขามาเป็นล่ามเพราะว่าคนรัสเซียพูดไทยมีเยอะ แล้วก็มีคนกัมพูชาพูดรัสเซียมีเยอะนะครับแล้วก็พูดภาษาฮังการีก็ได้คนกัมพูชาฉะนั้นพวกเขามาประท้วงให้เห็นว่า คนไทยเนี่ย ขาดความสามารถในด้านภาษาต่างประเทศในสมัยอยุธยาประเทศไทยมีภาษาพูดในท้องถิ่นถึงสิบหกภาษา ภาษาในอยุธยาเนี่ยมันเป็น multinational นะครับน่าเสียดายว่าขีดความสามารถในไทยในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่น กัมพูชาลาวมีขีดความสามารถในการพูดภาษาต่างประเทศเช่นฝรั่งเศสเยอรมันฮังการี โปแลนด์เป็นต้นภาพต่อไปครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าเป็นรับเลี่ยมพระนะครับ ไม่มีอะไรอยู่ในตลาดเมืองไทยนะครับมีภาษาจีนด้วยเพราะว่าคนจีนเนี่ยเป็นแขก มารับบริการต่อไปครับ นี่ไม่ใช่อยู่เมืองจีนนะครับนี่ไม่ใช่เยาวราช ดูให้ดีนะครับนี่เป็นอ อยู่ที่ กรุงเทพนะครับแถวห้วยขวางซึ่งบางคนบอกว่าเป็น second Chinatown นะครับสำหรับผมไม่ใช่เพราะว่าข้างในไม่มีคนอยู่เป็นร้านเปล่าๆเฉยๆเปิดเป็นหน้าร้านนะครับเรียกว่า front office ครับ อันนี้คือภาพ บริเวณห้วยขวางนะครับที่เขาบอกว่าเป็น second Chinatown ซึ่งผมไปดูแล้วแล้วลงความเห็นว่าไม่ใช่ Chinatown สาเหตุที่เปิดมีแสงสว่างจะเปิดเฉพาะตอนกลางคืนตอนที่ตำรวจไม่มาจับ นะครับเพราะว่าร้านเหล่านี้เนี่ยเขาเปิดเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวจีนเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นร้านที่มีจริงๆในเมืองไทยเพราะว่าเป็นร้านที่ต้องการขายทางออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านเกี่ยวกับเครื่องสำอางแล้วก็หมอนยางพาราหมอนนอนรู้สึกว่าเป็นที่นิยมนะครับ มีอีก สองสาม ภาพนะครับเพื่อ ทำให้การพูดคุยของเราอย่าซีเรียสเกินไปเพราะเมื่อเช้าฟังเลคเชอร์เกือบสามชั่วโมง นะครับ โอเค เอาเรื่องซีเรียสหน่อยละ ท่านทราบไหมว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคนไทยเดินทางเข้าไปประเทศจีนเยอะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวในเอเชียอาคเนย์ซึ่งมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับฝังเข็ม เรื่องเกี่ยวกับ ยาจีนเยอะที่สุดในเอเชียอาคเนย์ นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับและตอนนี้มีสถาบันต่างๆในประเทศไทยนะครับ เปิดสอน วิชาแผนโบราณจีนโรงพยาบาลไทยมีแผนโบราณจีนมีวิชาฝังเข็มรวมทั้ง แผนโบราณไทยนะครับอยู่ในแผนกเดียวกันนะครับ ฉะนั้นความกลมกลืน แหมจริงๆแล้วใจจริงผมผมอยากเห็นความกลมกลืนระหว่างไทยเนี่ยทางด้านความร่วมมือทางด้านอื่นๆนะ ไม่ใช่เฉพาะแต่ฝังเข็มหรือว่าเรื่องนวดนะครับหรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยผมอยากเห็นในเรื่องอื่นมากแต่ผมยกตัวอย่างในเรื่องฝังเข็มให้เห็นว่าการที่ประเทศไทยสามารถเอาความรู้ของจีนเนี่ยมาเข้าสู่ ปรับและดัดแปลงเป็นความรู้ของคนไทย นะครับรวมทั้ง วิชาการแพทย์ของไทยนะครับเพราะว่าตำราแผนโบราณไทยเนี่ยเข้าได้กับของจีนนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็มีสมุนไพรเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับใครไปเยาวราชก็ดีสุขุมวิทก็ดีสามารถซื้อยาจีนได้เลยนะ เอออย่างง่ายดายเลยตอนนี้นะครับแต่ยาจีนนะครับตอนนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับต้องต้มนานๆไม่มีแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันสมัยมาก ดื่มชงเลยสามซองบวกหนึ่งนะครับใส่มาเรียบร้อยเลยนะครับกินเย็นกินร้อนแล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ขอภาพต่อไปนะครับ นี่คือ Princess มหาจักรีสิรินธรนะครับ เป็น ท่านเดียวที่ เสริมความสัมพันธ์ไทยจีนอย่างมหาศาลภาพต่อไป นี่คือสิ่งที่ ท่านได้ทำไว้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ท่านเป็น ราชวงศ์คนเดียวของโลกที่เดินทางไปจีนมากที่สุดในโลกถึง สี่สิบเจ็ด ครั้งใน สี่สิบเอ็ด ปี รู้สึกว่าในช่วง ปีที่แล้วนะครับรู้สึกจะมีช่องว่างปีหนึ่งที่ไปร่วมงานโอลิมปิกนะครับ นอกนั้นเนี่ยไปมาแล้ว สี่สิบหก ครั้งนะครับแล้วก็ท่านก็ สี่สิบแปด ครั้งปรากฏว่าทูตวิบูลย์บอกว่า สี่สิบแปด ครั้งนะครับ สี่สิบเก้า ครั้งครับโอเค โอเคตกลงมากที่สุดฉะนั้นจะเห็นว่า ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสนใจภาษาจีนแล้วก็สนับสนุนการเรียนภาษาจีนและสิ่งหนึ่งที่ท่านสนับสนุนเนี่ยหลายคนไม่รู้คือให้คนไทยเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนเพราะว่าตลอดเวลา สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาคนไทยเรียนแต่ภาษาจีนกับฝังเข็ม นะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนภาษาจีน classical จีนอย่างเหวินเหยียนเหวินใช่ไหมฮะซื่อซูอย่างนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นเพราะว่าคนไทยเนี่ย ไม่มีเลยมีแต่แปลกำลังภายใน you know เท่านั้นเองนะครับไม่สนใจอย่างอื่นเลยนักวิชาการอะไร ชอบลอกหนังสือฝรั่งภาษาอังกฤษแล้วก็มาเขียนตำราเกี่ยวกับประเทศจีนเราจะต้องเขียนตำรา ประเทศจีนจากภาษาจีนจากความคิดของคนจีนแล้วก็ตั้งอยู่บนสภาพสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคถึงจะมีความเข้าใจที่แท้จริง ตอนนี้นะครับในประเทศไทยมีคนเรียน ผู่ทงฮว่าเนี่ยถึงประมาณ แปดแสน กว่าคนตามจริงแล้วถึงล้านคนก็ว่าได้นะครับแต่เป็นการเรียนแบบ งูงูปลาปลานะครับแบบไทยๆนะครับก็คือเอ่อ 马马虎虎不认真啊，你好我好，好不好好不好，好来好去，嘟嘟，完全忘记了，是这样的啊，气死了。ฉะนั้นประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน การเรียนตั้งใจให้เรียนเพราะว่าคนจีนส่งครูสอนเป็นจำนวนมากเข้ามานะครับเรามีความจำเป็นฉะนั้น ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจึงให้ความสำคัญการเรียน เกี่ยวกับภาษาจีนวัฒนธรรมจีนนะครับต่างๆอย่าลืมเรามีสถาบันนะครับขงจื่อเสียเยี่ยนเนี่ยมากที่สุด ถึงสิบหกแห่ง แต่ไม่มีใครใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับน่าเสียดายมากๆนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ย เดินทางไปเยือนสิริ เยาวราชนะครับทุกๆปี แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยพอมีงานอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนนะครับเป็น โอกาสที่ท่านเนี่ยจะได้เยือนฉะนั้นความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ย จึงมีลักษณะพีระมิด ส่วนสูงเนี่ยให้ความสำคัญให้ความสำคัญมากๆมีความใกล้ชิดมากนะครับ
หนูไม่ลงหนูต้องฟังในนี้ เพราะหนูต้องเอาไปเคลม
ต่อไปครับ
ต้น ระดับไหน
ชาดำห้าสิบ
นี่คือผมยกตัวอย่างมาให้เห็นนะครับว่า ประเทศจีนเนี่ย มีผมไม่อยากใช้คำว่า soft power ฟังแล้วมันน่ากลัวเพราะว่าพอพูดถึง พลังจีนทีไรคนตกกระจายทุกทีนะครับ ผมเลยใช้คำว่า soft influence นะครับนะครับ soft influence นะครับหมายถึง influencer ทั้งหลายต่างๆสิ่งที่เรารู้สึกได้นะครับคือนอกจากจะมี Confucius เนี่ย ขงจื่อเสียเยี่ยนแล้วเนี่ยก็ยังมีเหวินหวาเสวียเยี่ยนซึ่ง เหวินหวาจุงซินนะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แห่งแรกใน Southeast Asia ผมก็เรียนภาษาจีนที่โน่นนะครับ เรียนฟรีในฐานะที่เขาเปิดให้นะครับ แล้วก็ มีสอนผู่ทุงว่านะครับมีสมาคมต่างไปหมดเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยลองดูสองประเด็นสุดท้ายนะครับเป็นสีแดง ผมยินดีที่จะบอกว่าหม่าล่าล่าเจียวตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังฮิตมากในเมืองไทยนะครับคนไทยชอบกิน ชาบูชาบูสุกี้เนี่ยกินหม่าล่าแล้วก็ไหตีโหลซึ่งดังมากในฮ่องกงในเป่ยจิงเนี่ยตอนนี้กำลังดังมากแต่ราคาแพงเหลือเกินนะครับไอ้นี้เป็น เป็น indicator น้อยๆอันหนึ่ง นะครับที่สังเกตว่าประเทศจีนเริ่มมี soft influence ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงเป็น soft power เหมือนกับอาหารญี่ปุ่นซึ่งมีแฟรนไชส์อย่างเช่นโยชิโนยะอย่างเช่นมอสเบอร์เกอร์อย่างเช่นของเกาหลีบอนชอนนะครับต่างๆนะครับตอนนี้เริ่มแล้วอย่าลืมนะครับว่า อาหารการกิน การไปมา หากันระหว่างคนสำคัญมากและผมอยากเห็นคนจีนคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มนะครับ มีความรู้จักกันมากขึ้นใช้อาหารเป็นเครื่องมือใช้หม่าล่าก็ได้โอเคอันนี้คือผมยกตัวอย่างมาเวลาผมจะหมดแล้วผมยกตัวอย่างให้เห็นว่านักเรียนไทยไปเรียนจีนมากน้อยแค่ไหนขอ ต่อไป อันนี้สำคัญไม่ใช่ไม่ใช่ขออ่านี่สำคัญมาก มีความจำเป็นที่จะต้องฝึกนักวิชาการไทยในเรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนครับ สำคัญมากๆตอนนี้ประเทศจีนก็มีโครงการต่างๆแต่ไม่พอ ให้ทุนนักเรียนไทยมีครับแต่ไม่พอแล้วก็แต่ละทุนไม่เหมือนกันจะต้องให้ทุนที่มี high quality แล้วก็ high power จริงๆแบบประเทศญี่ปุ่นแบบประเทศเกาหลีแบบสหรัฐอเมริกา นะครับต่อไปนี่เป็นภาพสุดท้าย สาเหตุที่ผมเอามาให้ดู ก็คือว่าเลขสี่สิบเจ็ดเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นสี่สิบเก้า เสร็จแล้ว ข้างล่างเนี่ยคือความสัมพันธ์ไทยจีนตอนนี้ดีมากครับ ส่วนบน ดีจริงๆส่วนล่างวันละสามหมื่นกว่าแต่ตรงกลางหายไป ผมอยากจะเห็นความสัมพันธ์ของไทย กับจีนในวันฉลองครบรอบห้าสิบปีในปีสองพันยี่สิบห้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ แหมไม่อยากใช้คำนี้เลยแพนตากอนก็คือว่าห้าเหลี่ยมนะครับทุกบทบาททุกหุ้นส่วนเนี่ยมีเข้ามารวมกันเสริมสร้างความสัมพันธ์ผมบอกแล้วไงผมไม่ห่วงเรื่องการค้าเลยไม่ห่วงเรื่องทหารไม่ห่วงเรื่องการส่งทุเรียนไม่ห่วงอะไรทั้งสิ้นห่วงแต่เรื่องคนปัจจุบันคนรุ่นใหม่สมัยใหม่ที่จะต้องทันควันเข้าใจจีนเพราะว่าจีนไปเร็วเหลือเกินสี่สิบปีนี้แม้กระทั่งคนจีนยังตามไม่ทันเลยคนไทยจำเป็นต้องเข้าใจถ้าเข้าใจแล้วคนก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยั่งยืน ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับเซี่ยเซี่ยอันนี้เป็นทุกภาษาครับในอาเซียนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ